สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันกับร้านพอพานุพงศ์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาขายเจ้า KSR Pro ตัวหายากนะครับ เพราะว่า KSR Pro ทำไมถึงหายาก เพราะว่าคนไม่ค่อยใช้กันนะครับ สมัยนั้น ตัวนี้ต่างจาก KSR ตัวธรรมดายังไงอ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่เลย มีมือคลัตช์นะครับ เพิ่มมานะครับนี่เกียร์เป็นตบงัดๆนะครับสี่เกียร์นะครับสี่ speed อ่ะพาดูชุดสีกันก่อนเลย ชุดสีเดิมนะครับ เดิมมาก เดิมไม่รู้ว่าจะเดิมยังไงนะครับคันนี้ แต่ว่าเบาะไม่เดิมนะครับ เพราะว่าเบาะมันขาดไปเนาะก็หุ้มใหม่ไป พาวนดูตรงนี้อ่ะฝาครอบเครื่องฝั่งขวา สวยๆนะครับอ่านี่เป็นชุดคลัตช์โปรนะครับ เป็นสตาร์ทมือนะครับ ยางหน้าหลังสวยๆนะครับ โซ่สเตอร์ก็สวยนะครับคันนี้อ่ะดูยางหลัง ป้ายทะเบียนหนึ่งหนึ่งสามสามกรุงเทพนะครับสองกุมภาสเตอร์หลังเต็มๆนะครับอืมสเตอร์หน้าก็เต็มๆโซ่สวย ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เอกสารครบภาษีหกสิบแปดพร้อมโอนนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ ชุดโอนครบหมดนะครับ ร้านผมจะขายแต่รถที่เอกสารถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ รับประกันการโอน โอนไม่ได้คืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดิมมากครับ เดิมจนไม่รู้ว่าจะสรรหาคำว่าเดิมยังไงมาพูดกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้ก็เป็นสตาร์ทมือนะครับ กุญแจเดิมนะครับ เป็นกุญแจโปร จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ สตาร์ทติดง่ายมากครับ ไม่ใช่เสียงคันนี้นะครับ มีเสียงรถซิ่งผ่านไป เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับไฟหน้าสว่างจ้า ดูไฟเลี้ยวกัน ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ไฟเบรกก็ติดนะครับ ปึ๊บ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 กระพริบกระพริบกันเลย คันนี้ขายอยู่ที่นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ ก่อนออกร้านนะครับ ติดต่อนะครับ สระบุรีเฉลิมพระเกียรตินะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม เก้า หก สาม สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม เก้า หก สาม สอง หนึ่ง มาดูรถก่อนได้ครับ ถูกใจค่อยซื้อนะครับ ไม่ต้องมัดจำนะครับ ซื้อกับผม ไม่ต้องมัดจำแม้แต่บาทเดียวนะครับ ถูกใจค่อยว่ากันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ